สวัสดีจ้า อีทเองจ้า พี่น้องจ้า วันนี้ฉันก็ตื่นขึ้นมาแต่เช้าๆ พุ้นเด้ ตื่นมาแต่ตี 5 พุ้นเด้ แต่ว่าตี 5 มันก็แจ้งจ่างป่างแล้วเนาะ วันนี้ฉันจิพาพวกแกมาดูกิจการใหม่ของพี่ชายฉัน เรื่องของเรื่อง นางมาเปิดร้านอาหารตามสั่ง แล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยว ขายน้ำวงน้ำหวานนี่แหละ น้ำแข็งใสก็ว่ากันไปเนาะ ก็มีหลายอย่างหลายแนวอยู่ คือครบวงจรน่ะเนาะ อาหารตามสั่งก็มีทุกอย่างเลย น้ำแดง น้ำเขียว น้ำชากาแฟ น้ำแข็งใสก็จะมีเครื่องหลายอย่างหลายแนว ก็จะมีไข่มุก มีลูกชิด มีมะพร้าว มีมัน มีเฉาก๊วยเนาะ ใส่กันไปแล้วแต่ใครชอบสามารถเลือกใส่ได้เลย สำหรับก๋วยเตี๋ยวก็จะมีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมู ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นกันเนาะ ใครบ่กินไก่ก็กินหมู ส่วนพี่ชายฉันคนไหนหลายคนก็อาจจะสงสัยเนาะ ก็พ่อของน้องเอิร์ธน้องคินนั่นแหละ ปกตินางก็ไปทำงานต่างจังหวัดเนาะ แล้วบาดทีนี้นางก็บ่ได้ค่าแรงอะนะ ไปเป็นลูกจ้างเขานี่แหละ ไปทำทางทำถนนอะไรนี่แหละ แล้วทีนี้เถ้าแก่บ่จ่ายเงิน ฉันก็เลยบอกว่า ถ้าเขาบ่จ่ายเงินก็จิไปทนทำอยู่ทำไม ก็มาหาขายของอยู่บ้านก็จิบ่พอได้กินอยู่หรือ ฉันว่างี้ นางก็เลยตัดสินใจมาขายของนี่แหละแกเอ้ย ก็เพิ่งเปิดร้านได้ 2 วันนี่แหละ ในขณะนี้พี่ชายกับพี่สะใภ้ฉันเขาก็บ่อยู่เด้ เขาไปซื้อข้าวซื้อของ ของเขาขาดเนาะ เมื่อวานนี้เปิดวันแรกก็ขายดี ของขาดก็เลยไปซื้อของ ให้ฉันมาเฝ้าหน้าบ้านแทน ว้าย แกเอ้ย ในขณะที่ฉันเฝ้าหน้าบ้าน กินน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเตะจมูกทวนๆ อีแม่ก็หิวจ้า จัดไปเลยเนาะ เจ้าของเขาบ่อยู่ก็ฉกกินมาโลดแหละ <laughs> ประเดิมถ้วยแรก พูดเล่นเฉยๆ เด้อ บ่ได้ขโมยกินดอก ก็จ่ายเงินพี่นี่แหละแกเอ้ย กินทุกครั้งจ่ายทุกครั้งนะจ๊ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องกันก็ตามแต่เนาะ ของอยู่ของกินของซื้อของขาย เดี๋ยวเขาจะขาดทุนยังไงก็ต้องจ่ายเงินเขาเด้ โดยเฉพาะผัวฉันนี่กลัวแต่ฉันจะกินของพี่ฟรีเด้ เธอไปจ่ายเงินพี่ชายเธอยัง เดี๋ยวเขาจะขาดทุนเด้ หุ่นเด้ เดี๋ยวนี้ เมื่อวานนี่ก็ทำผัดกะเพราให้ผัวเทวดากิน นางก็เที่ยวบอกแต่ฉันเอาเงินมาจ่ายเขา ฉันบอกว่าฉันจ่ายแล้ว สันเด้ เดี๋ยวนี้กลัวพี่ขาดทุน บ่แม่นอะไรดอกแกเอ้ย สำหรับเช้าวันนี้ฉันก็มาประเดิมด้วยก๋วยเตี๋ยวไก่มะระจ้า อันนี้คือฉันทำกินเอง ฉันทำแค่นิดเดียวเด้ ถ้าซื้อจริงๆ ก็คือมันจะได้หลายกว่านี้เนาะ กะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็ถ้วยละ 40 บาท ก๋วยเตี๋ยวหมูก็เริ่มต้นที่ 40 บาท พิเศษ 45 ประมาณนี้แหละ แต่ว่าฉันทำกินเอง กลัวกินบ่หมดก็เลยใส่แค่นี้ก็พอเนาะ ใส่เส้นนิดเดียว ตีนไก่สองตีน น่องไก่ใหญ่หนึ่งน่อง แล้วก็เลือดไก่สองก้อนเนาะ ใส่ปกติก็ที่ประมาณนี้ แต่ว่าฉันน่ะใส่แค่นิดเดียวก็พอ มา บาดที่นี่แกเอ้ย ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ไปปรุงเครื่องนำกันโลด ทั้งพากย์อยู่ตอนนี้ก็ทั้งจิไอแกเอ้ย บ่หายเนาะ แต่ก็ดีขึ้นหลายเติบแล้วเนาะ ไอห่าง ไอห่างลงกว่าเก่า พี่ๆ น้องๆ หลายคนก็เป็นห่วงเป็นใยฉันเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องจ๋า ฉันบ่ได้ลงคลิปหลายวันก็ย้อนไอนี่แหละ เมื่อวานนี่ก็ไปหาหมออยู่ชัยภูมิเมิดวัน กลับจนว่าค่ำปั๊บ กลับจนว่า 5 โมงเย็น ไปตั้งแต่ 4 โมงเช้าได้กลับ 5 โมงเย็นเนาะ ก็ไปเจอแฟนคลับ FC อยู่โรงพยาบาลชัยภูมิก็ทักท้วง โอ้ย ดีใจหลายเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องจ๋าที่เป็นห่วงเป็นใยกันเนาะ เห็นอยู่ไหนก็ทักก็ถามกันดีดี แฟนคลับฉันก็ได้ ภาพก็อาจจิบ่ตรงกับคำบรรยายเนาะ เพราะว่าฉันจิมาถือโอกาสอัปเดตให้พวกแกฟังนำก็แล้วกัน ว่าเมื่อวานนี้ฉันไปหาหมอ คุณหมอบอกว่ายังไงนำ ฉันไปหาหมอที่ฝากท้องปกตินั่นแหละ ก็แกบอกให้กลับไปเนาะ ถ้ากินยาหมดแล้วบ่หายกะให้รีบกลับไปด่วน ยังไงก็ต้องทำให้หายไอแบบเด็ดขาดอย่างงี้นะ กลัวจิคลอดก่อนกำหนด เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เลย ว่าซั่นว่าต้องรีบกลับไป ฉันก็กลับไป พอกลับไปไปบอกคุณหมอ คุณหมอเห็นหน้าฉันแกก็ โอ้ยเนาะ จิทำยังไงให้เนาะนี่เนาะ อันหมอบอกว่า หมดมุกที่จิรักษาแล้วคุณแม่ ว่าซั่นว่า ยาอะไรก็ให้ไปกินหมดแล้ว ยาฆ่าเชื้อ ยาฉีด ยาสารพัดแนวที่มีเปลี่ยนมาสามสี่อย่างแล้วก็ยังบ่หาย ว่าซั่นว่า เอาอย่างงี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวหมอจะส่งตัวเข้าไปตรวจโรคอยู่ที่โรงพยาบาลชัยภูมิก็แล้วกันเนาะ แกว่าอย่างงี้ แกก็เลยทำใบส่งตัวให้เข้าไป ไปตรวจโรคอยู่โรงพยาบาลชัยภูมิเมื่อวานนี่แหละ ก่อนมันจิค่ำ ก็ไปเอ็กซเรย์นะจ๊ะ จริงๆ แล้วคนท้องเขาจิบ่ให้เอ็กซเรย์เลย ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็คือหลีกเลี่ยง แต่เขาก็มีวิธีการเอ็กซเรย์ของเขาอะเนาะ เขาจะมีแผ่นรังสีอะไรที่แบบว่ามาป้องกันไว้ว่าบ่ให้มันถูกเด็กน้อยน่ะนะ นั่นแหละ เขาก็เอ็กซเรย์ แล้วคุณหมอพอเอ็กซเรย์เสร็จแล้วก็วินิจฉัยโรคออกมาแล้ว เขาก็บอกว่าบ่มีอะไร ปอดก็ปกติดีทุกอย่าง แต่ฉันก็บ่หายไอ ให้แต่ยามากินคือเก่า สรุปแล้ว ประมาณนั้นแหละ แต่ฉันก็เคยไปอ่านเจอคอมเมนต์พี่ๆ น้องๆ แฟนคลับหลายๆ คนเด้ที่คอมเมนต์มาบอกฉันว่า ที่ฉันบ่หายไอก็อาจจะเป็นเพราะว่าฮอร์โมนลูกก็เป็นไปได้ มีส่วนคือกัน น่าจิแม่นอยู่ดอก เพราะว่าหมอก็บอกว่าบ่มีโรคอะไรแม่เนาะ มากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว บาดทีนี้มาดูไอ้ซูโม่กัน แกเอ้ย ลูกเขาเดี๋ยวมาอ้วนจ้ำม่ำ กินได้ได้ เห็นใครกินอะไรก็อยากกินหมด ฉันละคันแข้วนะ จักลูกเขาชื่ออะไรดู ฉันมาตั้งฉายาเนมให้ลูกเขาไอ้ซูโม่ มันน่ารักดีนะ มันอ้วน อ้วนใหญ่ตึกบึกอยู่ เนี่ย นั่งไปนั่งมารถตาศักดิ์ก็มาขายของพอดี รถโตงเตงตาศักดิ์ ฉันละสะออนบวบเอ้ยนะ บวบบ้านๆ เด้นี่นะ ชาวบ้านเขาปลูกแล้วตาศักดิ์ก็ไปรับมาขายว่าซั่น ถุงละ 20 บาท ก็พอซื้อของเขาอยู่เด้ล่ะเนาะ นะ อุ้ย เกยกับข้าวกับน้ำ มีมาขายแบบนี้แหละทุกเช้านะจ๊ะ อยากได้อะไรก็มาเลือกเอาเลย ฉันก็เดินวนอยู่สามรอบแล้วแกเอ้ย จักว่าจิซื้ออะไรบุ เมื่อวานนี่ก็ซื้ออันไหลบัวไปไว้ว่าจิแกงไหลบัวก็บ่ได้แกง ปลาดุกก็ซื้อไปไว้ก็บ่ได้ทำ มีแต่ซื้อซื้อซื้อ บ่ได้มีเวลาทำจักที มีแต่ไปหาแต่หมออยู่บ่เซา บาดทีนี้มาปิดท้ายคลิปกันเนาะ ใครที่อยากมีหน้าขาวเนียนใสนะจ๊ะ เนี่ย ผัวเทวดาฉันกำลังแพ็คครีมส่งเด้อ กำลังจัดส่งความสวยให้ลูกค้าเด้อ ใครอยากได้ทักแชทเลยนะจ๊ะ ชุดครีมหน้าขาวใสนะคะ